ค่ะ
บ
งวดที่แล้วเขาตัวใดก็เจ้
907แม่จ้าปล่อยไป
อืม
กะเข้า97
97
จ้าจุดธูปต่องวด
ตัดเลนเอา
จ้า
อืม
ถ้าตัดเลนก็จั่งสิถูกเด้อถ้าบ่ตัดเลนก็บ่ถูก
ต้องตัดนะเจ๊เนาะ
มื้อนั้น
<laughs> จ้า
เฮามาขออยู่บ้านร้างก็ออกห้าน้อยเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม
จ้า
ออกห้าน้อย
ข้างหลังคือบ้านร้างใช่ไหมเจ๊
แม่นจ้ะ หม้องมาข้อเลขประจำนี่ล่ะ
โอ
อื
จ้ะ
โอ
ม้ขนลุกมื้อนี้
เจ๊นงก็มาขออยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
จ้าก็มาขออยู่ตรงนี้ขอหลายหม้องแต่ว่าตรงนี้ก็เข้าอยู่จ้ะเข้าอยู่งวดว่างหั้นก็ยังเข้า
งวด เนาะกี่งวดแล้วเนี่ยเจ๊นง ที่มาขอเป็นที่เข้าเนี่ย
ที่บ่ได้เอาลงช่องก็ก่อนหน้านั้นก็งวดหนึ่งเนาะงวดเอาล่าสุดแม่นบ่จ้ะ
ครับครับ
เอาล่าสุดก็งวดว่างหั้นนี่เป็นงวดที่สอง
งวดที่สอง
แม่นจ้ะ
ก็คือเข้ามาสองงวดแล้วสำหรับบ้านร้าง
แม่นจ้ะเพิ่นให้ มาหางหนึ่งก็เราไปตัดเอา
ส่วนมากจะเป็นตัวเลขที่ต้องตัดเอา
จ้ะ
แบบ907อย่างเงี้ยก็คือว่าต้องตัดเอาอย่างเงี้ยใช่ไหมเจ๊
แม่นจ้ะ
อืม
ยังบ่ทันละมาจักมาสามตัวอยู่มาแต่สองตัว
ส่วนมากมาสองตัว
แม่น
นะครับ แล้วทีนี้เป็นเลขบ้านร้างแล้วก็ทีนี้จะสอบถามความฝันนะครับอุ้ยมีแมวด้วย
จ้ะ
โอ้บ้านร้างมีแมวนะครับผม
โอ้
<chuckles> เป็นแมวป่าน่าจะเป็นแมวป่าเนาะ
จ้ะ
ไม่ป่าแล้วครับนี่แมวเขามาปล่อยหรือเปล่า
แมวเขาเอามาปล่อยเขา
ไม่
<laughs> เออ
เห็นเด็กข้าเขาเลยห้องใส่
ใช่แมวป่าบ่
เออ
โอ้ยนึกว่าแมวป่า <chuckles>
เจ๊น้องกำลังเอาอาหารไปให้กิน
เอาเจ เจนงแสดงว่าไม่ได้กินข้าวเลยเนาะ
กินอยู่จ้ะกินอยู่
อ๋อเจนงเอามาให้บ่อยเหรอครับอ๋อ
จ้ะ กินบัดนี้
เ
เห็น
อะ
ขาอยู่ในบ้านร้างนี่เหรอครับเจนง
แถวนี้ได้นี่
ว่า
นั่นข้างหลังก็มีอีกเห็นบ่นี่
เนี่ย โอ้ย แมวลายเว้ย
แมวลาย
แสดงว่าเขามาหากินอยู่แถวนี้เนาะในเป็นป่ามันเป็น
ตื่นเบิด
จ้ะ
อืม
อืม มานี่
แล้วเจนงฝันว่ายังไงครับผม
อั่นเว้าพื้นว่าความฝันเนาะจ้ะมื้อนั้น อั่นตกคืนนั้นน่ะฝันว่ามีคนเอาเงินนั่นดอลลาร์มาให้แหมจ้ะ
อืม
เพิ่นว่าเอามาไว้มาไว้กับอั่นอยู่นำอั่น ปู่จันทร์
โอ
โอ้ครับ
อืม
้เอามาไว้กับปู่
จ้ะมัน
เอามาไว้กับปู่จันทร์
จันทร์
จ้าบอกว่า อั่นนี่เด้อเอาไปแลกเอาว่าซั้นบ่ได้พาไปแลกเด้อว่าซั้นเดะ
ให้ไปแลกเอาเงิน
อั่น จ้าไปแลกเอาเงินให้มา อั่นใบ100ดอลน่ะจ้ะ30ใบ
โอ้ยขนคิงลูก
100 ดอล30ใบ
อืม แม่นจ้ะไปแลกเอา
อืม
30 ใบสิบ่ มา 30ซะบ่เนาะ
100 ดอล 100 ดอล
จ้ะก็คิดมักเลขตัวนี้ล่ะจ้ะ0330
30 ใบ
อืม
แล้วแล้ว100 ดอลนะ
แล้วก็ 10นำแน่ล่ะ
เออ
100 น่ะ
130ไหม
จ้ะ นั่นล่ะบัดนี้อั่นก็ ฟ้าวอั่นอาบน้ำแต่งตัวว่าสิไปแลกบัดในความฝันก็ดีใจว่าอั่นป๊าดเงินเพิ่นคือให้มาจั่งใดให้มาตั้ง30ใบ100ดอลบ่เคยพบบ่เคยพ้อว่าซั้น
อืม
จ้ะบัดทีนี้ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวเนาะเพิ่นโลดบอกว่า อั่นลูกบ่ได้ไปนำเด้อบ่ได้ไปนำเด้ออั่นให้พ่อน่ะไปแลกเอาโลดบอกคนอยู่พู้นไว้แล้วหม้องที่ว่าแลกน่ะจ้ะ ติดต่อคนทางพู้นไว้ให้แล้วหั้นให้ไปแลกเอาโลดบ่อันน่ะไปเดให้เขาแล้วเขาสิพาเฮ็ดว่าซั้น ว่าจั่งซี้นะ แล้วจ้ะก็เลย อั่น โอ้ฝันดีอยู่จ้ะได้ตัวนี้ละ103 130ละแต่ว่ามักคักก็คือ3003
อื
อืมเจนงมักคักคือ30แหละครับ
ม อืม
จ้ะ
สามตัวคือตัวไหนฮะ
สามตัวสามตัวนี่สิเอาเป็นตัวนี้จ้ะ697มันจะอาจจะเป็นตัวเก่างวดบางหันนี้เด้อ
อืม
อืม
697
จ้ะ
697
697นี่ขอจากบ้านร้างนี่ใช่ไหมฮะ
แม่นจ้ะ
โอ
แต่ว่าเล้ขฝันเนี่ยสิเป็น0330นี่ล่ะ
อื
ก็อย่าลืม10เด้อเจ๊
ม
10นำบ่จ้ะ
ร้อยร้อยเด้ร้อยร้อยอิหยังก็
100 ดอน
ร้อยดอน
ร้อยดอน
จ้ะ
ก็10
มีแต่ใบใหม่ๆงามๆ
นั่นแล้วอย่าลืมเลข้ 10เด้อบ่ทันได้ออกอยู่
โอ
จ้ะ
ถือว่าฝันดีนะฝันว่ามีแต่แนวได้นะ
อืม
จ้ะเพราะว่างวดนั้นน่ะขอเพิ่นว่า อั่นเอาบ่เป็นแม่นบ่ให้มาบอกให้จุดธูปเนี่ยให้ อั่นออกมาสามตัวตรงๆบอกให้แหน่ อั่นลูกหลานชั่วหลายงวดนั้นน่ะบ่ได้ตามจั่งซี้นะ
ครับ
จ้ะบัดนี้เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นอยู่เดะ
อ่า
907นี่
<laughs>
จ้าเพิ่นก็ว่าเออขี้ร้ายอีหลีเพิ่นเลยมาเฮ็ดให้ออกอยู่
อืม
จ้ะมื้อนั้นเลขแตกก็ดีใจอยู่
เออ
โอ
แต่ว่าได้บ่ห
้
<laughs>
ลาย
เอ้
<laughs> ไม่
ย
ซื้อ
เป็นไรครับ
เพิ่นให้คักเนาะอืม
น้อยๆ จ้า
งวดนี้งวดที่3ใช่ไหมครับเจ๊ สำหรับที่เนี่ยครับ
งวดนี้ แม่นจ้ะสิขอเพิ่นนี่งวดนี้งวดที่สาม เบิ่งว่าเพิ่นสิให้อีกบ่เพิ่นสิเมตตาอีกบ่
อืม คือเจ๊นงตั้งใจว่าจะขอกี่งวดครับ
อืม
ขอไปเรื่อยๆแหมจ้ะให้เพิ่นมาช่วย
ขอไปเรื่อยๆ
อืม
เรื่อย
โอ
อ
ๆจ้ะแล้ว
้
ืม
ก็บอกว่าเออถ้าลูกหลานได้จั่งซี้แม่นบ่คันปู่มาให้ย่ามาให้จั่งซี้นะ
ครับ
ให้ลูกให้หลานก็คันถูกก็สิซื้อผลไม้มาถวายเพิ่นจั่งซี้นะจ้ะ มา
อืม
ให้เพิ่นเนาะค่าแบบว่าอันนี้เพิ่นน่ะมาบูชาเพิ่น
แม่นก็ไหว้เพิ่น
จ้าคำหมากกอกยาอิหยังจั่งซี้นะแม่นจ้ะ
เฮาเลี้ยงเพิ่นนำ
อืม
เลี้ยงเพิ่นนำ เพิ่นถ้าเลี้ยงเพิ่นเพิ่นก็เมตตาเราแหมจ้ะ
ค่ะอ้าเบอ ร์โทรเจ๊นงเบอร์ใดเนาะค่ะอัน
ในความรู้สึก อั่น083จ้ะ
ค่ะ
705 7620จ้ะ
อื
ค่ะใครที่อยากเลี้ยงอยากมีโชคมีลาภก็โทรหาเจ๊นง
ม ครับ
อยากแบบว่าถือแล้วอยากถวายน้ำแดงน้ำหยังเนาะ
จ้า แต่ว่า
เพราะว่า
อั่น นกก็บ่ได้เลี้ยงเพิ่นหลายดอกเพราะว่าบ่ได้นำเพิ่นหลายปานใดหั้นนะก็
อืม จ้าตามกำลังเฮาแหล้วเนาะ
เล็กๆน้อยๆหนึ่ง จ้า
อืมว่าแต่เลี้ยงเพิ่นเนาะ
ครับถ้าเกิดออกตรงๆมันก็ยังนี่เนาะเจ๊นงเนาะสาม
อืม
มันเป็นความรู้สึกว่าเราอยากให้เพิ่นได้ฉันได้กินจั่งซี้แหมจ้ะ
ตัวตรง
อ
ครับ
แล้วเฮ็ดแล้วมันสบายใจจั่งซี้แหมจ้ะ
ืม อืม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 
เป็นความรู้สึกแบบนั้น
อืม
อืมอืม เอาเจนงโชว์ตัวเลข
จ้ะ103จ้ะ
ครับ เจ๊นงโชว์ตัวเลข
เอาทางใดก่อนจ้ะ
ตรงนี้เลยครับ
อืมค่ะ
คือ697นี่เป็นเลข
เลขธูป
ภูมิ
จ้ะเลขธูป
ภูมิบ้านร้างนี่
จ้ะ
ส่วน 30กับ10นี่เป็นเลขความฝันของเจ๊นง
อืม อืม
จ้ะ
นะครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ697งวดที่แล้ว3ตัวก็ต้องตัดเอา อันนี้ก็ต้องตัดด้วยใช่ไหมครับผม
แม่นจ้ะวันนี้ก็ตัดนำแหน่
อาจเป็น69 67 97อย่างนี้ก็ได้เนาะเจ๊นงเนาะตัวเดิมเลยนะ
จ้ะ
แต่ก็ไม่แน่เนาะอาจจะ มาก็ได้นะครับ
คันเพิ่มอีกตัวหนึ่งสิหลายโพดบ่
ตัวไหนครับเจ๊
เพิ่มหมดแล้ว
มัก 53 แหมจ้ะ
เอาโค้งสุดท้ายเลย
53เอาเขียนหน่อยครับมันมาจากไหน
เอา เอาปากกาให้เราเขียนเนี่ย
ก็มาจากในเลขความฝันเนี่ยรู้สึกว่ามักตัวนี้
โอ้ เอาเจ๊นงเขียนก็ได้ครับ
มากอ่ะเจนุ่งเขียนลง คือวันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายไปเลย เอาทุกตัวที่เจนุ่งชอบเนาะ
จ้ะมีส่ำนี้ล่ะ
เป็นเลขชอบ
เอา
อุ้ยเมื่อวานไปเห็นในกกใหม่กับหาสามได้กกอยู่ปูนะ
เออ
อืม
นี่แหละครับเจ๊
จ้ะ
คือ53เลยนะครับ
อืม
53ไปเลยฮะ มัก
อืม
เอาเอียงมาทางพี่จักหน่อยในบาทนี้
FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
มีเพิ่ม 53นะคะ
งวดนี้งวดที่3แล้วนะครับ
เจนุ่งกับฟันแมนคือกันเด้ค่ะ53 697 30 10 53
อืม
เสียดายงวดแรกบ่ได้เอาลงช่องแหม
แคปไว้เด้อพี่น้องแคปไว้เด้อ
อืม
มันออกบัดนี้ใครอยู่งวดที่สองบ่เสียหน้า
ครับ
<laughs>
<laughs> ที่แรกบ่ได้เอิ่นทางส่องมาเฮ็ด
เอา
จ้า
เลย
งวดนี้ก็เป็นงวดที่3นะเจ๊เนาะ
อืม
จ้า
ครับก็เป็นแนวทางนะครับเป็นความฝันนะครับผมแล้วก็697นี่เป็นเลขเอานั่งแบบไหนนั่งเอาหรือว่าจุดธูปครับเจ๊
จ้ะที่แรกๆก็สวดมนต์ขอเพิ่นน่ะจ้ะ
เรื่องถูกป่ะ
เออ
ขอสวดมนต์ขอเพิ่นนั่งสมาธิแล้วก็จั่งจุดเดะ
อืม
อ๋อจุดธูปใช่ไหมครับผม
จ้า
งวดที่แล้ว907ก็จุดธูปใช่ไหมฮะ
แม่นจ้ะ
โอ้
907ก็จุดธูปเอาคือกันแต่ว่าต้องนั่งสมาธิก่อน <chuckles>
ครับ โอ้
จ้ะ
อืม
ครับ ก็เป็น
เด็กงาม
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเป็น
จ้ะ
เป็นงวดที่สามเนาะเจเนาะ
แนวทางนะครับ
แม่นจ้ะงวดที่สาม
เอาโชคๆมันๆเด
คร้
อัค่ะเจนุ่ง
บ ขอขอบคุณเจ๊นงนะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
ครับผม
ค่ะ
ให้ขอบคุณ
คร
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ับ